คนที่มาทานอาหารเนี่ยตอนแรกเราก็เป็นห่วงว่ามันจะแน่นมันจะเป็นคลัสเตอร์หรือเปล่านะมันจะทำให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อหรือเปล่าแต่ว่าพอเหตุการณ์จริงๆแล้วเนี่ย มันก็พอเป็นพอไปลูกค้าเนี่ยก็มาแบบธรรมชาติมาแบบเว้นระยะห่างโดยธรรมชาติ เจริญธรรมค่ะ ชื่อพรตะวันพร้อมจนค่ะ ทำหน้าที่ประสานงานในช่วงเทศกาลงานเจ ก็ช่วงเทศกาลกินเจนี้นะก็ชาวบ้านลาดก็ได้มา จัดเทศกาลกินเจ ก็จะมี อาหารมีน้ำผักปั่นน้ำผักเพื่อสุขภาพมีต้นไม้ขายนะคะแล้วก็มีของแห้ง เทศกาลงานเจปีนี้นะคะพวกเราก็ได้มีการประชุมกัน ยังไงโควิดมันก็ยังอยู่กับเราอีกนานเนาะแล้วก็ประชาชนก็ลำบากเดือดร้อนอย่างน้อยเนี่ยการมาจัดงานเทศกาลเจเนี่ยจัดแบบให้ปลอดภัยเนี่ยมันจะพอเป็นไปได้ไหมเราก็ มันก็ทำให้เราช่วยกันระดมความคิดเนาะหาวิธีการเพื่อช่วยให้คนเนี่ยได้ กินอาหารที่ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์แล้วก็กินอาหารที่ราคาถูกซึ่งประชาชนเดือดร้อนแล้วก็ลำบากนะก็เลยเอาคนจำนวนหนึ่งเนี่ยของชุมชนเนี่ย มาช่วยงานเจที่อุทยานซึ่งปกติงานเจเราปกตินะจะมีคน 300-400 คนแต่นี้มันก็เล็กลงประมาณ40 กว่าๆเท่านั้นเองที่มาแล้วก็ คนที่มาเนี่ยก็คือเราก็ เลือกคนที่แข็งแรงฉีดวัคซีนแล้วจะต้อง ล้างมือบ่อยๆใส่แมสตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะหั่นเตรียมทำอาหารแพ็คของหรือว่าอยู่หน้าร้านกับลูกค้า ส่วนหนึ่งก็นอนที่นี่ส่วนหนึ่งก็ไปกลับนะคะ สำหรับลูกค้าที่มาซื้อสินค้าเนี่ยเราก็ ปกติลูกค้าเนี่ยใส่แมสเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะไม่มียังไม่เจอว่าลืมเอาแมสมาอะไรเงี้ยนะคะมาถึงเนี่ยก็ใช้ลูกค้าเชิญชวนให้ลูกค้าเนี่ยสูดดมสมุนไพรเพื่อประโยชน์ก็คือเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใน ระบบทางเดินหายใจจะช่วยให้หายใจโล่งช่วยปรับสมดุลแล้วก็หลังจากนั้นลูกค้าก็จะ ล้างมือด้วยเจลวัดอุณหภูมิ แล้วลูกค้าก็จะหยิบถาดมา เลือกอาหารใส่ถาดเองอาหารก็จะเป็นแพ็คถุงหรือห่อนะคะเพื่อให้ลูกค้ากลับไปทานที่บ้าน เมื่อลูกค้า เลือกอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินตรงมาที่โต๊ะการเงินซึ่งเป็น เส้นทางเนี่ยจะเป็นวันเวย์นะคะขึ้นมาแล้วก็ลงอีกทางหนึ่ง ระบบคิดเงินเราก็จะเป็น2ระบบก็คือแบบ QR code แล้วก็ให้ลูกค้าถ้าเป็นจ่ายเงินสดเนี่ยลูกค้าจะเอาเงินใส่ตะกร้าเงินทอนก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราฆ่าเชื้อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทอนให้ลูกค้าเงินที่ลูกค้าใส่ตะกร้าไว้เนี่ยเราก็จะรวบรวมไปทำความสะอาดอีกทีก่อนที่จะนำมาใช้ นะคะ อาหารเราก็เน้นความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกผัดแกงลาบยำ อาหารพิเศษนะคะซึ่ง แต่ว่าแต่ละรายการก็อาจจะยุบลงบ้างซึ่งก็ถือว่ายังมีหลายเยอะอยู่นะคะเป็นหลายสิบอย่างอยู่นะคะราคาเนี่ยเราก็กำหนดราคาแค่2ราคา10 บาทกับ20 บาทนะคะถ้าเป็นอาหาร นะคะข้าว น้ำพริกขนม น้ำเต้าหู้ซุปผักอะไรพวกนี้ก็10 บาท แต่ถ้าเป็นอาหารพิเศษเช่นผัดเส้นผัดหมี่ซั่วหรืออาหารพิเศษอื่นๆเนี่ยก็20 บาทเพื่อให้ง่ายแต่การคิดเงินด้วยแล้วก็ ไม่แพงจนเกินไปเนาะลูกค้าเนี่ย มีกำลังที่จะซื้อได้ ก็คือในแต่ละวันเนี่ยบางทีเราประมาณไม่ถูกหรอกมันจะไม่หมดพอดีเป๊ะมันจะมีเหลือบางอย่างก็จะขาดบ้างไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็เอาไปกระท่อมปันสุขที่ศาลากลางนะคะซึ่งพอไปวางปุ๊บเนี่ยทุกวันน่ะแทบทุกวันเนี่ยที่เราจะไปแจกวางปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนมาหยิบทันทีนอกจากอาหารแล้วเนี่ยเราก็จะมีพวกผักพวกมะละกอไปวางหรือส่วนหนึ่งบางวันเราก็จะเอาไปที่แคมป์ที่เขาตั้งเต็นท์คนน้ำท่วมอ่ะนะบ้านกุลงุมเนี่ยนะคะเราก็จะเอาอาหารไปแจกเขาซึ่งก็เหมือนกับญาติของเรา ซึ่งเขาคุ้นเคยกับเรานะคะ ก็คือช่วงโควิดเนี่ยผู้คนลำบากมากนะเหมือนกับเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพง เนาะยุคนี้ซึ่งเกิดมาก็ไม่คิดว่ามันจะต้องมาเจอแบบนี้แต่เราก็ได้เจอแต่ว่าเรานะมีบุญเราได้อยู่กับสาธารณโภคีที่เข้มแข็งที่มีผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยพาให้เราพ้นทุกข์เราไม่ทุกข์เราไม่เดือดร้อนแต่ว่าเราได้เห็นว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนมากลำบากมากแม้แต่บางวันเนี่ยก็จะมีคนที่นอกจากเขามาซื้อของถูกแล้วเนี่ยเราก็ยังมีแจกนะบางคนเขาไม่มีตังค์ซื้อเขามาขอเราก็ให้มาขออาหารมาทุกวันเลยค่ะเช้าแล้วก็เย็นเราก็ให้ค่ะให้เขาไปกินที่บ้านโดยไม่คิดตังค์ก็มีเพราะว่าเขาลำบากเขาเดือดร้อนก็คือวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อมาจัดเทศกาลกินเจก็เพื่อลดการเบียดเบียนชีวิตสัตว์การที่เขาได้รับประทานอาหารเจเนี่ย นะสัตว์ก็ถูกฆ่าน้อยลงใช่ไหมคะการกินคือต้นเหตุแห่งการฆ่าและเราก็ได้เสียสละ นะได้เพิ่มสัมประสิทธิ์ได้ทำบุญก็คือลดกิเลสได้ฝึกการให้เสียสละโดยที่ให้โดยที่ไม่หวงแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนี่คือสิ่งที่ได้ประโยชน์